เห็นแผ่นหลัง ก็คงรู้สินะฉันเป็นใคร ใช่แล้วล่ะ ฉัน คือหมีพูยังไงล่ะ ตัวแทนแห่งความสุข และมอบความสุขให้กับเด็กๆ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคน ฉันคือหมีพู ตัวแทนแห่งความสนุกสนาน และตัวแทนแห่งช่อง pugreen channel และฉันอยู่ในเกมที่ดีที่สุด มีคุณภาพที่สุด สวยที่สุด สนุกที่สุด และน่าเล่นที่สุดใน Roblox ซึ่ง map ของมันก็คือ Robot Obby ถามว่าคนที่สร้าง map นี้คือใครหรอ ก็ไม่อยากจะบอกหรอกนะว่า ดูดูดูตรงเนี้ย ดูตรงเนี้ย อืมนะ ก็ไม่อยากจะบอกหรอกว่า อืม ใครเป็นคนสร้าง map เนี้ย อืมนะ อืม ก็ดูเข้ามาก็จะมีให้กดติดตามช่องที่เทพที่สุดในโลกนะครับ <laughs> ซึ่งซึ่งซึ่งติดตามแค่ไม่กี่คนนะแต่ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่คนที่ติดตามอยู่ผม ผมขอบคุณมากครับที่ติดตามช่องเล็กๆน้อยๆช่องโง่ๆช่องนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ผมบอกเลยครับว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดีที่สุดใน Roblox แล้วนะครับ อย่าไปเล่นเกมอื่นนะครับ เกมที่มันอยู่หน้า top แบบมันก็แค่หลอกลวงนะครับ เหมือนโปรโมทนะครับ เกมนี้จริงๆแล้วเกมนี้ดีที่สุดในเกม Roblox นะครับ มาแย่แล้วโลกกำลังถูกทำลายแล้วเว้ย รีบช่วยโลกจากหุ่นยนต์ยักษ์นั่นดี เฮลเฮลมีแต่นายเท่านั้นแหละที่หยุดมันได้พวก มีฉันงั้นเหรอที่หยุดหุ่นยนต์นั้นได้น่ะ ใช่แล้วเพื่อน นายรีบไปเลย ได้ ฉันต้องไปช่วยโลก ฉันจะช่วยนายเองเพื่อน ฉันจะหยุดหุ่นยนต์ยักษ์นั่นแทนนายเอง แต่ว่าฉันต้องกระโดดพวกนี้สินะ ทำไมหุ่นการจะช่วยช่วยพวกนี้ต้องกระโดดพวกนี้แล้วเนี่ย อ่ะ เออไม่ไม่เกือบตายแล้วไงเพื่อน ฉันเจออะไรแล้ว ระวังนะ มีอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างหน้าเนี่ย ได้เลยเพื่อน ฉันระวังทุกฝีก้าวอยู่แล้ว อะไรเนี่ย ข้างล่างมีซอมบี้นั่นเหรอ อะไรเนี่ย มี pro มี standard แล้วก็ฉันไปทางนี้ดีกว่า กูเทพสุดแล้ว noob มึงเหรอ กูไม่ noob หรอกเว้ย กูรู้เดินไปได้เว้ย อืม อืม กูชอบจริงเลยเนี่ยฮะ เกมดีเกิน บอกเลยครับ คนสร้างเกมนี้เขาคิดมาอย่างดีครับ เขาคิดเกมนี้อย่างดี คิดว่าผมจะไปทางไหนแล้ว แน่นอนผมต้องไปทางนี้อยู่แล้วครับ ผมเก่งเกินอ่ะ มา บอกเลยความเทพนี่มันช่วยหยุดไม่ได้หยุดหยุดไม่อยู่จริง อะไรเนี่ย ปีนเจ้านี่ขึ้นไปนะเพื่อนได้เลยเพื่อนฉันปีนเจ้านี่ขึ้นไปอยู่แล้ว ใช่เป็นอะไรล่ะ โอ้ไม่กูตายกันนะเอื้อ กูตายเนี่ย มันตายแบบเองอะ โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรพลาดได้ทุกคนล้วนมีพลาดกันได้นะ ก็เงี้ยแหละรวมก็รวมมีพลาดกันได้เสมอ โอเค นี่กระโดดเข้าไป อันนี้ก็เดินไปเลย โอ้ยง่ายๆกูดูทุกซอกทุกมุม โอ้ยสิบชาติก็ไปถึงที่นี่ แม่งเอ้ยนี่นี่แมปตัวเองแน่เปล่าเนี่ย มาไปต่อดีกว่า เฮ้ยไปถึง เฮ้ยมาอึบอึบอึบ อึบอ่ะอึบอึบอ่ะถึงสักที ข้างบนไม่มีอะไรลงไปสิวะโง่ขึ้นมาทำไมเนี่ย แล้วมีให้ขึ้นกูขึ้นมาทำไมเนี่ยฮะโอ้โหใครว่าสร้างแมปห่วยขนาดนี้แม่งกูไม่เคยเล่นเกมอะไรห่วยแตกขนาดนี้มาก่อนเลย อือ เกมห่วย ไม่เคยเล่นเกมห่วยแตกอะไรมาก่อนเลย โอ้โหแม่ง เกมอะไรวะแม่งกากชิบเป๋ง อ่ะ โดดไปสิว่าเออ นั่นแหละ โดดต่อไป อืม โอ้ยกระโดดก้อนเมฆโอ้แม่งก้อนเมฆแข็งชิบเป๋ง อึ๊บถึงสักที ทางข้างหน้าระวังด้วยนะ มันฝีมือของเจ้าหุ่นยนต์ยักษ์นั่น อย่างนั้นเหรอโอเค ไอ้เจ้าหุ่นยนต์แก เฮ้ยแกกล้าทำฉันอย่างนี้เหรอ โอเค เอออือกระโดดยากลำบากชิบเป่งโอ้ยอืมดีงามดีงามมากโอ้โหกูชอบจริงๆเลย นี่แบบตัวเองแน่ป่ะเนี่ยโอ้โห แม่ง โอเคอึ๊บ อ่า โอ้ยในที่สุดก็ถึง เอ้ย save สักทีไม่นะ นูบนี่นาย เพื่อน ระวังด้วยมันร้ายกาจมาก ฉัน ฉันฉันจะไม่รอดแล้วเหรอเพื่อน นาย ไปต่อได้เลย นายช่วยล้างแค้นฉันด้วย ไม่นะนูบ นาย ฉันต้องล้างแค้นให้นาย นูบ ฝากไว้ได้เลย ฉันต้องล้างแค้นให้นายฉันจัดการหุ่นยนต์นั่งฉันจะจัดการหุ่นยนต์ยักษ์นั้นให้ได้ โอ้ยหุ่นยนต์ยักษ์บ้าแกทำลายโลกไม่พอยังทำลายนูบ ซึ่งเป็นเสาหลักของ Roblox อีกนิดเดียวใกล้ถึงมันแล้วได้เลย จะจัดการไอ้เจ้าหุ่นยนต์ยักษ์นั่นเอง เอื้อโอ้ ไม่ ไม่ น้อย อือ ฉันจะต้องจัดการเจ้าหุ่นยนต์ยักษ์ ไม่ต้องมาแพ้ที่นี่ โอ้ย เฮ้ยอยู่ดีก็มีหินงอกขึ้นมาโอ้โหในที่สุดก็ผ่านได้ที โอ้โหรอเป็นเกือบสิบปีโอ้โห เออ โอ้ย อะไรวะยังไม่ได้เริ่มเลย อ๋ออ๋อเฮ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เอออันนี้ไม่เกี่ยว เออ อึ๊บอึ๊บอืม อึ๊บอืมโอเคอุ้ยหินงอกมาอีกแล้วอะเออ หินงอกมาอีกอันนึงแล้ว เออมาได้ไงเนี่ย เออโหสงสัยต้องเสกให้หมีภูแน่เลยหมีภูผู้นำความสุขอ่ะ อือหือ โอเคปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป ปีนไป อย่าตกนะเว้ยโอเค โหเหมือนจะมีกระจกที่เสกขึ้นมา โอเคมา อย่างนี้ง่ายๆ easy มาก easy พามดี อ่า อ่าโอเค บอกนะทุกคนเกมนี้ผมเทพไปหมดครับทุกอย่างครับ เกมนี้ผ่านแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ผ่านแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เกมนี้ผมเทพหมดทุกอย่างครับ บอกเลยเกมนี้ แบบถ้าเกิดใครไม่ผ่านก็ถือว่ากากอ่ะเออ เกมนี้สำหรับพวกมือโปรเขาเล่นนะครับ สำหรับพวกมือโปรเขาเล่นก็นะ ถ้าใครไม่ผ่านก็ เฮ้ยเชี่ยแม่ง อ้าเอ ขอขอตัดคลิปแป๊บนึง กว่าจะผ่านในบ้าเอ้ย ล่อไปในนี้เฮ้ย ในที่สุดฉันก็มาถึง ต่อหน้า หุ่นยนต์ยักษ์นี่แล้ว เข้าไปทำลายแกนกลางมันเลยพวก ได้เลย มันกินเจ้านุกเข้าไปเพียบเลย ปีนจนข้ามศพนุกเข้าไป ข้ามศพฉันมาเลย เข้าไปถึงแกนกลาง ทำลายหัวใจมัน ได้เลยเดี๋ยวข้ามศพนายไปเฮ้ยนี่มัน นูบนักกล้าม โอ้ไม่ มันกินนับกล้ามนูบเข้าไป โอ้โห อะไรกันเนี่ย เดินข้ามไป อะไรเนี่ย โอ้กระจอกกระจอก ไม่เวลาแล้วลงไปเลย ที่ไหนเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ในกระเพาะของมัน ข้ามไป เพาะ มีเรื่องเลยกระเพาะ ไปต่อ โห อะไรเนี่ย กระจอกมากนี่สินะแกนกลาง กดสวิตช์ ซะ เพื่อทำลายแกนกลางมัน กดแล้วเอา ยอดจริงๆเลย เอาไปอยู่นี่เหรอ โอเค อืมต้องกดทำลายแกนกลางนี่สินะ กดแม่งเลย กดแล้ว หนีต้องหนีก่อนที่มันจะระเบิด ข้ามลำไส้ไป ไปแล้วเว้ย เสร็จ ได้นายช่วยโลกไว้ได้ น่านับถือจริง ยอดเลย ในสุดจะผ่านด่านหนึ่งเกมที่เทพสุดแล้วอ่าบิน เออกูบินไม่ได้กูกดบินไม่ได้เอาอะไรวะเนี่ย เสกเฮลิคอปเตอร์ดีกว่า เสกเฮลิคอปเตอร์ก็ไม่ได้ด้วย นี่ไงเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เกมก็สุดยอด อ้าวเฮลิคอปเตอร์ไปไหนวะ เอาละทุกคนบอกเลยว่า ผมลืมปิดเพลงว่ะ ช่างเถอะเกมเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์อยู่แล้ว นะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเป็นแค่นี้ครับก็จะมาแนะนำ map ที่เทพสุดในเกม Roblox ให้ดูครับใครอยากเล่นก็ อยู่ใต้ล่างใต้ล่างคลิปเลย ไปเล่นกันได้นะครับ ไปแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ